สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปกับผมครับ NATCHA FISHING CHANNEL ครับ วันนี้ก็พามารับชมบรรยากาศการตกปลากับหมายธรรมชาติอีกเช่นเคยครับ วันนี้พามาเริ่มต้นที่หมายเน้นก่อนเลยครับ เดี๋ยวให้รับชมสภาพหมายครับ หมายนี้ก็เข้ามาบ่อยอยู่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่เลยครับหมายนี้ครับ เป็นร่องน้ำครับ สองฝั่งครับ แต่ด้านนี้ปลาค่อนข้างเขี้ยวครับทั้งที่เป็นร่องเดียวกันครับ เดี๋ยวเรามา เล่นด้านนี้ดีกว่าครับดูซิว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับ ดูว่าแต่ปลาหมายนี้ก็คนตกทุกวันครับ ปลาก็ค่อนข้างที่จะ เขี้ยวเหมือนกันครับ วันนี้ก็ อีกหนึ่งคลิปกับเหยื่อตัวนี้ครับ เป็นกบติดปีกครับปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ ดูซิว่าเหยื่อขนาด 2.5 เซนครับ จะลดอาการความระแวงของปลา ได้หรือเปล่าครับ โอเคครับ ก่อนจะไปรับชมก็เดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีรถมาครับ โอเคครับก่อนที่จะไปเริ่มรับชมครับ ก็ ต้องขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับรบกวนกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ NATCHA FISHING CHANNEL ครับ กดติดตามไว้ด้วยครับ ช่องนี้มีผลงานให้ทุกท่านได้รับชมอย่างแน่นอนครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมเลยครับว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ กับกบติดปีกปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ โอเคครับไปรับชมกันครับ ไปครับ โอเคครับผมพาทุกท่านขยับมาอีกหมายนะครับหลังจากที่ฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนักเลยครับ หลบฝนอยู่เป็นชั่วโมงครับ หมายแรกคือไม่ได้แต้มนะครับ เดี๋ยวมารับชมหมายนี้กันบ้างครับ ฝนก็ยังไม่หยุดดีครับ แต่ก็เบาแล้วครับ มีตัวขยับครับ ด้านในนู้นเลยครับ แต่มันรกมากเลยครับ เสียงมันกัดลูกปลาอยู่ด้านในป่านู่นเลย ออกมากัดข้างนอกนี่ กัดไม่โดนครับ นั่นแหละครับที่บอกว่าตัวที่มันขยับครับจังหวะแรก แต่มันติดพวกแนวหญ้าแนวผักบุ้งครับ โดนแล้วครับ อย่าดิ้นแรงเดี๋ยวหลุด ไปรับปลาดีกว่าครับแต้มแรกเลยครับ ขึ้นมานี่ก่อน โอเคครับแต้มแรกมาแล้วครับ ตรงนี้ตื้ออยู่พักหนึ่งครับ จังหวะแรกเห็นมันขยับครับ ตีซ้ำไปซ้ำมาก็ยังกัดผิดอยู่ครับ มาดูสายป่าครับ แต้มแรกก็ใสสวยครับหลังจากที่หมายแรกครับไม่ได้ตัวครับ หลังจากนั้นฝนก็นำลงมาอย่างหนักเลยครับ รอฝนหยุดอยู่ชั่วโมงนึงครับ สักครู่นะครับ ตัวนี้ติดนิดเดียวครับ คือปกติแล้วถ้าหมายมันโล่งกว่านี้ครับ เหยื่อ เดี๋ยวให้ดูปลากันครับ นี่ครับสายปลา ไซส์ประมาณสักครึ่งโลได้ครับ ตัวอ้วนเลยครับ มันมีปลากัดลูกปลาอยู่หลายตัวมากครับแต่มันอยู่ข้างในเนี่ยครับบริเวณหญ้ารกๆครับ เป็นเหยื่อตัวนี้ครับ กบติดปีกครับปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับตัวนี้สีเหลืองครับตัวนี้ผมไม่กล้าส่งนานครับเพราะว่าสภาพหมายมันรกครับ คือปกติแล้วเนี่ยตัวเหยื่อตัวนี้ครับ 2.5 เซนครับตัวเบ็ดตัวนิดเดียวครับต้องพยายามส่งสายให้มันนานๆนิดนึงครับให้มันกลืนเข้าไปในคอครับ เพราะว่าบริเวณในปากมันครับ มันจะมีส่วนพวกลิ้นพวกเพดานครับมันจะเหนียวครับเวลามันติดแล้วมันหลุดยากครับ เนี่ยครับ ดีแล้วล้างสายไว้ครับ ถ้าไม่งั้นดิ้นอีก2 นาทีก็หลุดแล้วตัวเบ็ดมันนิดเดียวเองครับ เพราะว่าตัวเหยื่อมัน 2.5 เซนครับ ตัวเบ็ดก็ต้องเล็กตามไปด้วยครับเพื่อได้ balance ของตัวเหยื่อครับ เคครับกบติดปีกครับ ปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ กัดอยู่ข้างในนะครับ ตีไม่ได้ครับ เหยื่อ โอ้โหโดนครับ กัดอยู่ชิดตะลิ่งเลยครับ ไปรับปลาดีกว่าครับมันรกครับ อึ๊บ ยังอยู่ครับ โอ้ไซส์ดีครับ อย่าดิ้นเยอะเดี๋ยวหมายแตกมาแล้วครับ ตรงนี้ไซส์น่าจะเป็นโลครับ โอ้โห เดี๋ยวสักครู่นะครับ มารับชมไซส์ปลาครับ เมื่อสักครู่นี้มันกัดอยู่บริเวณนี้ครับ นู่นเลยครับ เหยื่อชิดตะลิ่งเลยครับ ตีเหยื่อขึ้นมาบนตะลิ่งครับ เหยื่อตกมันกัดเลยครับ แต้มที่สองครับหมายนี้มันเป็นหมายไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะครับ หมายนี้ตีได้ครับ แต้มที่สองครับ ปลาเยอะครับแต่มันค่อนข้างรกครับมันอยู่ด้านในบริเวณนี้ครับ ตัวนี้ใกล้เคียงโลครับ อุ้ยอย่าเพิ่งดิ้น นี่ครับสายปลา น่าจะได้โลอยู่ครับตัวนี้ นี่ครับ โห กับเหยื่อตัวนี้ครับแต้มที่2ครับ เป็นกบติดปีกครับ ปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ ไซโลยังเอาอยู่ครับเนี่ย ขนาดหมายลกๆนะครับแต่คือ แนะนำนะโลกปลามือใหม่ครับหมายลกๆครับเวลาปลามันติดแล้วครับ ขนาดเหยื่อตัวมันเล็กครับ พยายามเข้าไปรับปลาครับถ้าอยากได้ปลานะครับคือถ้าเรายิ่งลังๆมาครับ ตัวเหยื่อมันเล็กอยู่แล้วครับเพราะว่ามันไม่ได้ติดถ้าสมมติว่าถ้ามันติดพวกประมาณสักช่วงลิ้นนะครับ ยังไงลากมาได้ครับเพราะมันเหนียวครับแต่เนี่ยครับติดเพดานนิดเดียวเองครับ ถ้ายิ่งติดบริเวณขอบปากด้วยดิ้น2-3 ทีเดี๋ยวก็หลุดครับ เพราะฉะนั้นพยายามเดินไปรับปลาครับ เคครับกบติดปีกครับ ปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับแต้มที่2ครับไซโลเลยครับ กบติดปีกครับปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ แต้มที่3ของวันครับ ย้ายมาอีกหมายนะครับ ก่อนหน้านี้ได้มา2แต้มไซส์ใหญ่ๆเลยครับ ตัวนี้ มากัดอยู่ด้านหน้านี่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อย่าเพิ่งดิ้น นี่ครับตัวปลา ไซส์ละขีด2ขีดครับ ไซส์ปลาเกลือครับ เหยื่อตัวนี้ครับ กบติดปีกครับ ปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ เต็มคำแล้วครับ ใส่ดีครับรอให้มันดิ้นครับ พุ่งมากัดเลยครับ โอ้โหคาบหญ้าครับ แต่เหยื่อเต็มคำอยู่ครับหลังสายไปครับ มันคาบหญ้าครับ อุ้ย เติมอยู่พักนะครับ ดิ้นเร็ว สายPE 1ครับ ไม่เป็นไรครับรอได้ครับ ดิ้นแล้วครับ โอเค ยังมุด มาติดหญ้านี้ครับ มันอ้าปากคาบหญ้า เดี๋ยวหาเลี่ยมดีๆไปเอาปลาดีกว่าครับ หมายกันลกเหลือเกินครับ แต่นี่แหละครับ เล็มปลาช่อนครับ โอ้โห ตัวเหยื่อโผล่มาแล้วครับ โอกาสน่าจะหลุดสูงครับ โอ้โหหญ้านี่ดึงไม่มาเลยครับ ใกล้เคียงหลุดครับ คือน้องๆหนูๆครับเวลาปลาติดหรือว่าเหยื่อติดครับ ไม่ต้องลงน้ำนะครับอันตรายครับ ลงไปก็ไม่รู้ว่า ข้างล่างมันจะลึกแค่ไหนครับแล้วมันรกด้วยครับถ้ามันพันขาขึ้นมาก็ มีข่าวให้รับชมกันเยอะเลยครับ ก็รอให้มันดิ้นนะครับ ถ้าจนปัญญาแล้วก็ดึงให้ขาดแค่นั้นครับเหยื่อหาซื้อใหม่ได้ครับ แต่ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นมาชีวิตมันหาซื้อใหม่ไม่ได้ครับ ดิ้นมาเร็ว ต้องกลับไปเหลี่ยมเดิมครับ ช็อตนี้น่าจะเป็น10 นาทีแล้วครับ ต้องอ้อมต้นมะพร้าวครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนี่แหละครับกว่าจะได้แต่ละคลิปครับ มันไม่ได้สวยหรูเหมือนอย่างภาพที่ออกมานะครับ สายพาดหญ้าแค่นิดเดียวครับปลาไม่ได้ติดแล้วครับ มันไปอ้อมหญ้าครับ นั่นแหละนิดเดียว หลุดแล้วครับ โอ้โห โอเค โหตัวนี้ทุลักทุเลมากครับ เป็นพุ่งมากัดแบบตั้งใจกัดเลยครับ คือก็ต้องตื้อๆหน่อยครับ ไม่ใช่มีผมคนเดียวที่เข้ามาตกครับหมายแบบนี้ โอเคครับ อย่างที่บอกครับเวลามันติดหญ้าครับ เหยื่อหรือว่าทั้งเหยื่อทั้งปลาครับพยายามอย่าลงน้ำครับ ถ้าเอาขึ้นไม่ได้ก็ดึงให้มันขาดไปเลยครับเหยื่อหาซื้อใหม่ได้ครับ ลงไปแล้วอันตรายครับ ยิ่งออกหมายคนเดียวด้วยนะครับ ดูไซส์ปลานะครับ นี่ครับ ตัวนี้ไซส์สัก4 ขีดได้อยู่ครับมีถึงครึ่งโลครับ เป็นเหยื่อตัวนี้ครับแต้มที่4ของวันนี้ครับ เป็นกบติดปีกครับ ปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับไซส์ใหญ่ๆก็เอาอยู่นะครับเพราะก่อนหน้านี้ไซส์โลก็มีให้เห็นแล้วครับ เพียงแต่ว่าส่งให้มันกลืนลงไปครับ ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยครับกับการออกหมายวันนี้ครับ หมายแรกคือ ไม่ได้ตัวนะครับคือปลาค่อนข้างเคี่ยวครับคนตกทุกวันครับทุกหมายครับเดี๋ยวนี้ คือปลาระแวงเหยื่อหมดครับอยู่ที่ว่า ใครจะอดทนได้นานกว่ากันครับระหว่างปลากับคนครับต้องตื้อครับ เดี๋ยวผมไปรับชมผลประกอบการครับวันนี้ครับ นี่ครับปลาทั้งหมด4แต้มครับ มีไซส์โลตัวนึงครับไซส์สวยๆเลยครับทั้งหมด4ตัวครับปลา ก็ปลาได้มาจากหมายที่2แล้วก็หมายสุดท้ายหมายเนี่ยครับคือตัวสุดท้ายนี่คือกว่าจะเอาขึ้นได้ก็ กล้องก็ตัดไป1รอบครับ คือไม่ต่อเนื่องครับจังหวะที่เอาปลาขึ้นครับ ก็ไม่เป็นไรครับแต่ก็ฝากสักนิดครับเวลาปลาติดครับฝากนาๆนักตกปลามือใหม่ครับหรือว่าหนูๆน้องๆครับ เวลาปลาติดพวกกิ่งไม้หรือว่าเหยื่อครับ ติดกิ่งไม้ครับติดทั้งเหยื่อหรือว่าติดทั้งปลาก็พยายามจะลงน้ำนะครับ คือมันอันตรายครับ คือปลาหลุดเหยื่อขาดยังหาซื้อใหม่ได้ครับยังหาตกใหม่ได้ แต่ถ้าเกิดลงมาแล้วถ้าเกิดมันมีอุบัติเหตุขึ้นมาคือชีวิตมันหาซื้อใหม่ไม่ได้ครับ ด้วยความเป็นห่วงจาก NATCHA FISHING CHANNEL ครับ คือมีข่าวให้เห็นอยู่เรื่อยๆครับเกี่ยวกับนักตกปลาครับ โอเคครับ ผลประกอบการวันนี้ครับ วันนี้ ผลประกอบการได้มาจากเหยื่อตัวนี้ครับ เป็น กบติดปีกครับปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ เป็นตัวนี้ใช้เป็นสีวันนี้ใช้เป็นสีเหลืองครับสีเดียวเลยครับ ต้องขอขอบคุณนะเจมส์ครับจากช่อง AjFrogTVThailand ครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ครับส่งเหยื่อมาให้ทดลองใช้ครับ ก็เหยื่อขนาด 2.5 เซนครับ ปลาใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่อยู่นะครับอยู่ที่จังหวะวัดปลาครับ แล้วก็ อยู่ที่ว่า ตัวเบ็ดครับมันจะไปติดส่วนไหนของปลาครับพยายามส่งสายนานๆครับให้มันกลืนลงไปครับเพราะว่าด้านในบริเวณในปากมันครับ มีพื้นที่ที่เหนียวๆเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพดานบนครับลิ้นครับ ถ้าติดแล้วเอาขึ้นได้ชัวร์ครับ กบติดปีกครับปลาช่อนกินแล้วบินได้ครับ ขอขอบพระคุณนะเจมส์ด้วยนะครับ ถ้า ตอนนี้ก็มีวางขายกับทั่วประเทศแล้วครับ ถ้านาท่านไหนยังหาซื้อไม่ได้ก็ติดต่อไปที่ Facebook นะเจมส์เลยครับ เดี๋ยวผมแปะชื่อไว้ให้แล้วกันครับ Facebook จิรายุบัวนวลครับ ก็เข้าไปสอบถามได้ครับสำหรับเหยื่อตัวนี้ครับ โอเคครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติรับชมนะครับ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบพระคุณจากใจจริงเลยครับ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามารับชมนะครับ รบกวนสักนิดนะครับ รบกวนกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องครับ กดติดตามไว้นะครับ เพราะว่าช่องนี้มีผลงานให้ทุกท่านได้รับชมอย่างแน่นอนครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ